ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้ข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้ข้ามสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงอ้วนเนาะค่ะลุงอ้วนนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปขายมุงเนาะค่ะ เพิ่นก็ หลังจากนั้นเพิ่นก็กลับมาเนาะค่ะ เพิ่นก็เห็นเขาสูบน้ำเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ปลาค่ะ ได้ปลาตัวใหญ่ค่ะ ค่ะความฝันของลุงอ้วนสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ ถ้ากับไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของลุงอ้วนพร้อมๆกันเนาะค่ะ ค่ะกับสวัสดีค่ะลุงอ้วนค่ะ
เออหวัดดี
สวัสดีค่ะคุณตาอ้วนค่ะ
เออ
ค่ะ สวัสดีค่ะลุงอ้วนค่ะ
เออหวัดดี
ค่ะมื้อนี้ก็มาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงอ้วนเนาะค่ะลุงอ้วนนี่เพิ่นฝันค่ะฝันต่องวดเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันแนวใดก็ให้ลุงอ้วนนี่เล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะเนาะฝันจังไดค่ะลุง
ฝันคือยัง ไป คือยังเขาสู่ป่าว่าสิไปเก็บป่าแหละ ว่าสิไปเก็บป่าบัดไปผ่านไปงานแต่งบัดนี้
ค่ะ
ผ่านไปงานแต่งเขากำลังสิเลิกงาน เอ่อเลิกงานแต่งกำลังผู้มาผู้บ่ละ
ค่ะ
บัดนี้ คือจังไปขายมุ้งบัดนี้คือยังเอาเอาถือมุ้งไปขายนำนี่
อืม
ไปสองเท่านั้นเราอยากได้มุ้ง อยากได้มุ้งว่าอยากได้ แบบมีตาที่ที่ยุ่งยังบ่เข้าว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยมีพอดีก็เอาให้เราเบิ่งเราก็มัก มักว่า พันสองร้อยแปดสิบบาท เราเราว่าลดให้แน่สิบบาทนั่นต่อสิบบาทนั่น แล้วก็ลดให้เราเราก็เอามุ้งเมื่อเลยเมื่อเฮือนเรา
พันสองร้อย
พันสองร้อยเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบค่ะลดเลยเนาะ
เออ เออลดให้เราสิบบาท
ค่ะ ไปขายมุงนี่ลุงไปกับไผค่ะ
ไว้ผู้เดียวนี่แหละ
ไปคนเดียว
เออ
อ๋อ
บาดนี้เพิ่นละได้มุ้งแล้วเพิ่นก็ย่าง คือยังข้ามหมองว่าสิเก็บป่าละ
อืม
ข้ามคลอง ไปเฮือนเหมือนเฮือนหลังใหญ่ เฮือนหลังบักใหญ่หลัง โอ้เฮือนไม้หลังบักใหญ่อีหลีพุ่นละ
อืม
เสาว่าเป็นเสากว่าต้นพุ่นละ
ค่ะ
ขึ้นไปโอ้ว่าเฮือนหลังบักใหญ่กลางยังได้เนาะมุงนี่ว่า เพิ่นก็กางแต่หม้องนอนเพิ่นละ
ค่ะ
เออ บัดนี้นำเพิ่นไป นำเพิ่นไปเพิ่นก็ ไปฮอดเพิ่นก็ อยู่ทางเฮือนหมู่เด้ ขึ้นเพิ่นขึ้นบันไดไปหาเพิ่นเพิ่นก็ เอาเงินให้แล้วนะบ่เว้าหยังหลายเอาเงินให้เลย
อืม ค่ะ
เออ
สอง
รู้จักเพิ่นบ่ค่ะ
บ่แล้ว
สองเฒ่าผัวเมียบ่คุณตา
เออสองเฒ่าผัวเมีย
บ่คุ้นหน้าคุ้นตา
บ่
บ้านหลังนั้นก็จักเป็นบ้านไผ
โว้ยบ่ฮู้จักเลยบ้านหลังบักใหญ่
อื
แต่ว่าหลังใหญ่แห้งเนาะ
ละ เออหลังเฮือนไม้
อืม
ไม้เฮือนใหญ่
ค่ะ
เป็น แบบบันไดขึ้นละ
เป็นบ้านโบราณหรือบ้านทรงไทยคุณตา
บ้านโบราณ
เป็นบ้านโบราณคือ
อืม
เออ
สมัยแต่กี้แต่ก่อน
เออคือบ้านตาพ่อตาแม่พุ่นละ
ค่ะ แต่ว่าหากเป็นบ้านหลังใหญ่
เออบ้านหลังใหญ่
ค่ะ มีใต้ถุนเนาะ
เออ บัดนี้เอาเงินน้ำเหล้าแล้วก็ฟ้าวมาแล้ว ฟ้าวมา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  มาพ่อที่จันนี่ พ่อที่จันนี่ เฝ้าทายเก็บป่าอยู่บ่งเขาสูบปนอยู่
อืม ค่ะ
ห้วย ว่า เอาป่ากันหน้าว่าท่านกับ ไปลงลุยไปเลยมองคล้องก็เตี้ยตีนปลาจังซี่เลย มีปลามีหยังคล้องน้ำ
ไปเก็บปลาที่เพิ่นสูบแม่นบ่ค่ะ
เออ ไปได้ปลาขาวตัวนึงทอด จังซี่ล่ะนี่ ตัวบักใหญ่ปลาอีหยังคือปลากระบอก
ปลาขาวใหญ่
เออปลาขาวใหญ่โอ้ยว่า ได้ตัวนี้กูก็อิ่มแล้วว่ะ
ตัวเดียวอะค่ะลุง
เออได้ตัวเดียว
อืม
ก็มาโลดได้แล้วก็มา
มุ้ง มุ้งก็ได้ขาย
เออ
ปลาก็ได้
เออ
ในความฝันนั่น
แห่งญาติที่จันได้ก่อนเฝ้าเอาเฝ้ามา เราก็ท่วงอยู่โอ้
แต่ว่าเพิ่น
เฝ้าอยู่บ่ได้ว่าซั่นผู้ผู้ผู้มาเราเอาโลดนอกว่าซั่น
อ๋อค่ะ
เราว่าที่จันนี่มองเฮือนข้างพัสดุนี่
อืม เพิ่นได้บ่พวกไปนำกัน
บ่ได้ตัวเดียวละ
มีตัวเดียวนั่นปลา
มีเออเออมีปลาตัวเดียวแล้วในคลอง
โอ้ ค่ะ
คลองน้อยๆเขาสูบเขาสิเฮ็ดหยังบุนี่
อืม
เขาบ่เป็นว่าสูบตั้งเก็บป่าที่เขาสูบน้ำออกสิก่อสร้างก่อหยังนี่ละ
อืม
คือยังพวกรถรัฐบาลหมุน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
บัดนี้ถ้าให้คุณตาแปลตัวเลขนี่คุณตาสิแปลตัวใดคะ
ห้วยก็ที่ สองเจ็ดศูนย์ไปดีแล้วก็
ที่ราคามุ้งนั่นบ่ค่ะ
เออเออสองเจ็ดศูนย์สองแปดศูนย์นี่ละ
เพราะว่าราคาขายหนึ่งสองแปดศูนย์ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์
เออ เออ
แต่ว่าคุณตานี่ตัดเอาแต่ทางหลัง
เออ
สองแปดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์
เออ
ตัวลดสิบบาทนี่สิเอานำบ่คุณตา หรือบ่เอาเอา
บ่เอาดอก
เพราะว่าเพิ่นลดเนาะ
เอาแต่สองเจ็ดศูนย์เนาะ
เออ
ค่ะ
บัดนี้ จับได้ปลาขาวเด้คุณตาสิตีเป็นตัวใด
แปดห้าเท่านั้นแหละ
แปดห้า
ปลาเนาะ
เออ
ปลามือก็ห้าปลาก็แปด
เออ เออ
แปดห้า
แปดห้าเท่านั้น
ค่ะ แปดห้าหรือว่าห้าแปด
หนึ่งแปดห้านี่ละ
หนึ่งแปดห้า
ค่ะ
เออ
เพราะวันตัวเดียวเนาะ
เออ
ปลาตัวเดียว หนึ่งแปดห้า
น้ำก็หนึ่งนี่
ค่ะ
ปลาก็ตัวหนึ่ง
อืม ปลากับตัวหนึ่งน้ำก็หนึ่งปลากับตัวหนึ่ง
เออ เออ
หนึ่งแปดห้า ค่ะ
พอดีละ
บัดนี้
คิดว่า คิดอยู่เลยไปกรีดยางไป ก็คิดใจอยู่ว่าตีเลขนี่มันสิเป็นตัวใด ก็คิดอยู่เด้
อืม ค่ะ
ก็ต้องเป็นนี่ละว่าฟองที่เว้านี่ละ
ค่ะ ก็
คนหลายบ่อยู่ในคลองคุณตา
บ่มีสองคนกับที่จันทน์นะ
อ๋อ มีแต่เพิ่นเป็นคนสูบ
อืม
บ่มีพวกรถตั้งหากมาสูบ
จักรถไผบ่รู้
พวกรถรัฐบาลเออ
พวกรถเขาสิเฮ็ดก่อสร้างหรือว่าเขาสิเฮ็ดหยังนี่ล่ะเนาะ
เออเฮ็ด เออเฮ็ดนั่นล่ะเฮ็ดก่อสร้างเฮ็ดหยังเขานี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาสิมีโครงการเฮ็ดหยังบุญเขามาสูบน้ำบอกว่าต่อไป
ค่ะ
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 อืม
แต่ว่าผู้มาก่อนกับบ่แม่นว่าเพิ่นมาสู่ปลาเนาะ
ก็เลย
บ่
เป็นรัฐบาลสู่
เออ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นถาก่อนลุงก็บ่ได้ปลาเนาะ
เออ
เพราะว่าลุงมารุ่นลุงก็ลงไปจับเอา
เออเพิ่น เพิ่นสูบอยู่จังพูนจังเถียงอันนี้มาลัดเก็บเอาอยู่เลาะมันบกจังซี่นะ
อืม
ค่ะ
ผู้เพิ่นเฝ้าอยู่หันเพิ่นบ่ได้
เลยได้ บ่ที่จันก็บ่ได้จักตัว
บัดตา ลุงมารุ่นลุงเป็นคนได้ปลาเนาะ
เออ
ตัวใหญ่ซ้ำเพิ่นว่า
ลงคือยังหม้องมีก่อค่าก่อหยังแล้วลงไป ลุยเลย
ค่ะ
เออ
เรื่องราวความฝันของลุงมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่แล้วมีเท่านี้ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณค่
เออเออ
ขอ
ะ
ขอบ
บคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของตาอ้วนเนาะค่ะตาอ้วนเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปขายมุงเนาะค่ะหลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นได้จับปลาเนาะค่ะเพิ่นได้ปลาคอใหญ่เพิ่นว่าเนาะค่ะจับกับปลาอีหยังกับเงือปลาคอปลาขาวนี่แหละเพิ่นว่าเนาะค่ะแต่ว่าตัวเลขของเพิ่นก็สองแปดศูนย์สองเจ็ดศูนย์ค่ะหนึ่งแปดห้าค่ะกะหนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดค่ะกะให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโชคโชคมันมา นำลำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของลุงอ้วนเนาะค่ะ ค่ะ ถ้าผู้ใดยังมาท่านกดติดตามเจคำขอฝากช่องค่ะ กะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ